สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งาน SMARTGOG ตัวช่วยทุกครัวเรือนนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนประกอบของเซ็นเซอร์นะครับ ในตัว SMARTGOG จะมีทั้งหมด 2 ตัว จะมีตัวด้านข้างและตัวด้านล่าง ตัวด้านล่างจะตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ในกรณีที่เราจะล้างมือนะครับ แล้วก็ยื่นมือไป นะฮะ น้ำก็จะถูกปล่อยออกมา ล้างมือไป ล้างมือไป พอเราเอามือออก น้ำก็จะหยุด เซ็นเซอร์ด้านล่างนี้นะครับ จะใช้เวลาในการคำนวณเพียง 0.25 วินาทีเท่านั้น ในการเลือกที่จะปิดหรือเปิดน้ำ เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่มีการเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างแน่นอนนะครับ ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำไปได้อีกเยอะนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้ปล่อยน้ำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าก๊อกตัวนี้เราไม่ได้ใช้ล้างมือเพียงอย่างเดียวนะครับ เราก็จะใช้ในการปรุงอาหารหรือการเติมน้ำนะครับ ใส่ภาชนะ เราก็จะใช้เซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ เรา เอาภาชนะขึ้นมานะครับรองไว้นะครับ แล้วเอามือผ่านด้านข้าง นะฮะน้ำก็จะปล่อยอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่หยุดนะครับ พอเรานะครับ ถึงระดับน้ำที่เราต้องการแล้วนะครับ เพียงพอแล้วสมมติผมอยากเติมแค่ครึ่งหม้อนะครับ ได้ครึ่งหม้อตามที่เราต้องการแล้ว ปิดเอาออกจบ นะครับผม เซ็นเซอร์ทำงานไวทั้งสองตัวทำงานประสานกันอย่างดีมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการปล่อยน้ำทิ้งไว้เกินไม่มีนะครับ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว สำหรับการวิธีการอธิบายและสาธิตการใช้งานตัว SMARTGOG ผู้ช่วยทุกครัวเรือน ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ